และที่นี่คือสี่แยกบางกุ้งในเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี สถานที่ในความทรงจำของใครหลายคน และยังเป็นถนนเก่าแก่นับร้อยปี ผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมาย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูร้านเปิดใหม่ในบิ๊กซีสุราษฎร์ธานี ที่ใครมาช้อปปิ้งต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด และนี่คือร้าน Kroton เก้าอี้นวดอัตโนมัติแสนสบาย เก้าอี้หรูหราทันสมัย หนังคุณภาพดี เบาะนุ่มนอนสบาย ใครที่มาช้อปปิ้งที่บิ๊กซีพลาดไม่ได้เลย ที่จะต้องมานวดที่ร้านนี้ เก้าอี้นวดคุณภาพ ผ่อนคลายกันสุดๆ โดยราคาก็จะมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อย สามารถชำระได้ทั้งเงินสด และระบบสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ครับ โดยตัวเครื่องจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน ใช้งานง่าย สะดวกสบาย นวดกันเพลินสุดๆ ครับ ร้าน Kroton พิกัดชั้นหนึ่ง อยู่ติดกับศูนย์อาหารบิ๊กซี หลังบันไดเลื่อน ไปบิ๊กซีแล้วอย่าลืมไปนวดผ่อนคลายกันนะครับ บอกเลยว่าฟินสุดๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า รีวิวสุราษฎร์สวัสดีครับ